รถยนต์ไฟฟ้า Suzuki รุ่นแรกกำลังมา ลือกระหึ่มค่าตัว 500,000 บาท Suzuki ตกเป็นข่าวกำลังวางแผนเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกออกทำตลาดทั่วโลกภายในปีงบประมาณ 2025 เว็บไซต์ Nikkei จากประเทศญี่ปุ่นรายงานว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นบุกเบิกของ Suzuki จะได้รับการเผยโฉมในปี 2024 และออกจำหน่ายในปี 2025 เริ่มต้นจากตลาดอินเดียเป็นแห่งแรกตามมาด้วยญี่ปุ่นยุโรปและอีกหลายประเทศทั่วโลก ที่น่าสนใจก็คือรถยนต์ไฟฟ้าของ Suzuki อาจมีราคาจำหน่ายย่อมเยาเกินคาดที่ราคา 1.5 ล้านเยนหรือประมาณ 447,000 บาทเท่านั้นหรืออาจต่ำกว่านี้เมื่อได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลแดนอาทิตย์อุทัย เม็ดเงินลงทุน 1 ล้านล้านเยน การเดินหน้าพร้อมพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า 100% ของ Suzuki เกิดขึ้นจากเม็ดเงินลงทุนสูงถึง 1 ล้านล้านเยนหรือประมาณ 2.9 แสนล้านบาทภายในเดือนมีนาคม 2026 ซึ่งทั้งหมดจะถูกใช้ไปกับการวิจัยและพัฒนารถ EV โดยเฉพาะ มีรายงานด้วยว่า Suzuki ได้เริ่มก่อสร้างโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในเมืองกูจารัตประเทศอินเดียแล้วโดยเป็นความร่วมมือกับหุ้นส่วนจากญี่ปุ่นอย่างเดนโซและโตชิบะมีกำหนดการเปิดตัวทำการในเดือนกันยายนนี้แรกเริ่มจะผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสำหรับรถยนต์ Hybrid รายงานข่าวระบุว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Suzuki อาจมาในรูปแบบตัวถังแฮชแบ็กหรือรถ SUV ขนาดเล็กคาดว่าจะพัฒนาร่วมกับพันธมิตรหลักอย่างโตโยต้าการนำเสนอรถยนต์ไฟฟ้าในอินเดียจะทำให้ Suzuki รั้งตำแหน่งผู้นำตลาดได้อย่างมั่นคงมากขึ้นโดยปัจจุบันพวกเขาครองส่วนแบ่งตลาดรถยนต์แดนภารตะสูงถึง 50% อย่างไรก็ตามยอดขายรถไฟฟ้าในอินเดียเติบโตค่อนข้างช้าแต่รัฐบาลมีเป้าหมายขยายส่วนแบ่งตลาดรถ EV ให้เพิ่มขึ้นเป็น 30% ภายในปี 2030 โดยมีนโยบายให้เงินอุดหนุนและแรงจูงใจมากมายแก่บริษัทผู้ผลิตและผู้บริโภค ยังไม่มีความชัดเจนว่าผู้บริโภคในเมืองไทยจะได้สัมผัสรถยนต์ไฟฟ้าของ Suzuki หรือไม่ แต่สำหรับเวอร์ชัน Hybrid ของ Ertiga และ Xl7 นั้น เราจะได้ใช้กันอย่างแน่นอน โปรดติดตามข่าวความเคลื่อนไหวกันต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ